สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านานที่เคารพรักทุกสิบนิ้วที่ผมยกขึ้นมากราบจะมาแนะนำให้เพื่อนๆเล่น TikTok ด้วยกันเถิดนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่า ผมจะชวนเพื่อนๆมาเริ่มเล่น TikTok ด้วยกันนะครับง่ายมาก ไปเปิดวิธีสมัคร TikTok ใน YouTube ก่อน สมัครเสร็จปุ๊บ มาดูคลิปผมว่าทำยังไงให้คนดูหลักแสนคนกดถูกใจ เก้าพัน กว่านะครับเดี๋ยวผมจะบอกแนวทางนะครับว่าทำอย่างไร นะ เริ่มต้นด้วยการที่วันที่สิบเก้าคือวันแรกวันที่สิบเก้า พอสมัคร TikTok เสร็จผมก็เข้าไปดูนะครับ เนี่ยสมัคร TikTok เสร็จมันจะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย แล้วผมก็กดไปที่หน้าหลักแล้วก็ไปศึกษา TikTok ของเพื่อนๆว่าเขาทำแนวกินอาหารแนวพาไปเที่ยวแนวแต่งหน้าแนวออกกำลังกายแนวตลกหรือแนวการแสดง ดู แล้วก็ซับซับเก็บความรู้ไว้นะครับมาหน้าหลักมุมล่างซ้าย เห็นไหมเห็นไหม อ่า อ่าแล้วก็สไลด์ดู อ่า เห็นไหมครับ เรากดถูกใจไปเลยนะครับ แล้วถ้าเราถ้าเราชอบเราก็กดติดตามได้เลยนะครับกดติดตามเลยโอ้โหสาวญี่ปุ่นน่ารักอ่า ทีนี้ดูคลิปนี้ครับ อ่ากดถูกใจนะครับ อ่าเราเราเรากดกดถูกใจได้เลยนะครับ แล้วอันนี้คือเพื่อนใหม่เราเราสามารถกดติดตามได้เลย เนี่ยครับสังคมแห่ง TikTok เป็นสังคมที่ ไม่ขี้เหนียวการกดหัวใจกดถูกใจไม่ขี้เหนียวการกดติดตามนะครับทุกคนเป็นสังคมแห่งการช่วยเหลือกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ อ่า อันนี้คือหน้าหลักเวลาเราจะค้นนะครับค้นค้นหาชื่อเพื่อนเนี่ยเราเราต้องดูโปรไฟล์เห็นไหมครับข้างบนจะเขียนว่า Justin underscore Asia แปดแปดแปด เพื่อนๆก็เอาชื่อเนี้ยพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาหรือจะพิมพ์คำว่า at justin dot asia world ต้องจดสองชื่อนี้ไว้นะครับแล้วเข้ามาที่ช่องค้นพบเราพิมพ์เนี่ยพิมพ์ตรงนี้เข้าไปเลยเราพิมพ์คำว่า Halloween เมื่อกี้ Halloween ก็ขึ้นพิมพ์คำว่า cosplay cosplay ก็จะขึ้นเห็นไหมครับถ้าเราพิมพ์ชื่อเพื่อนชื่อเพื่อนก็จะขึ้นนะครับอ่า ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นกล่องข้อความเนาะ เดี๋ยวจะบอกวิธีทำหลักแสนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆวิธีการทำหลักแสนนะครับ ทำยอดวิวหลักแสนทำอย่างไรนี่ อ่าดูกล่องขาเข้า นี่เห็นไหมครับ มีคนมาถูกใจวิดีโอผมเพิ่มนะครับ ผมก็กดเข้าไปนะครับ เขากดถูกใจคลิปไหนดูหน่อย อ่า เขากดถูกใจคลิปนี้นะครับ อ่า แล้วคนนี้ล่ะ กดถูกใจคลิปนี้ อ่า อันนี้ อันนี้กำลังเริ่มลง อ่ะ เราก็กลับไปเลยครับ เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงให้คนดูเราหลักแสนได้นะครับ อ่า ไป ไป อ่า นี่นะครับ เราก็กดให้เพื่อนเรา เห็นไหม ทุกคนจะกดให้เรา เราก็กลับไปกดให้เขา แล้วก็กดติดตาม เป็นสังคมแห่งการไม่ขี้เหนียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสังคมที่ไม่ใช่เพื่อนเราอะ แต่มีน้ำใจให้กันอะ สุดยอดอะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยแหละ นี่แหละ เข้ามาเลยครับเพื่อนๆ เนี่ย เรามาเข้า เข้ามาอยู่ในสังคม อ่า กดให้ผม สองอัน อ่า ผมก็กดให้สองอันนะครับ อ่า กดให้สี่ ผมกดให้สี่นะครับ แล้วก็มาหน้าโปรไฟล์ครับ วิธีการตอนนั้นวันที่สิบเก้า ผมเริ่มสมัคร TikTok ผมก็ดูศึกษาเพื่อนๆนี่แหละ ในหน้าหลักเนี่ย สไลด์ดูไปเรื่อยๆ
ตอนเด็กก็ชอบกินมาม่านะ
เนี่ย เนี่ย ดูไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ อ่า พอเราศึกษาเสร็จเราก็กลับมาที่โปรไฟล์เรา แล้วเราก็วันที่สิบเก้าก็มาลงคลิปสามคลิป คนก็ดูหลักร้อยหลักพัน ไม่ต้องไปสนใจครับ รอวันที่สองเลย รอทำคลิปต่อเลย วันที่สองทำอีก สองสาม คลิป ปรากฏว่าปังครับ วันแรกวันที่สิบเก้า วันที่สองคือวันที่ยี่สิบ คนดูวันละ สองหมื่นห้าพัน เพื่อนๆ วันที่ยี่สิบ คือวันที่สอง คนดู สองหมื่นห้าพัน ยี่สิบเอ็ด คือวันที่สาม คนดูอีก สองหมื่นห้าพัน ยี่สิบสอง คนดูอีก สองหมื่นห้าพัน เป็นวันที่สี่ รวมเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็วันที่ห้าครับ ก็คือ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย คน ดูผมคลิปนี้เลยครับ กดถูกใจ สี่พัน กว่า
내게 왜 이래 두렵다고 물러서지 말고 그냥 내게 맡겨봐라 어때 My lady.
นี่แหละครับเพื่อนๆ วันที่สิบเก้า สมัครวันแรกใช่ไหม สามคลิป คนดูหลักร้อยหลักพัน สามคลิป วันที่สองครับ แต่ละคลิปคนดูหลักร้อยหลักพัน วันที่สองมาวันที่ยี่สิบ ใส่ไปต่อเลย สองคลิป สามคลิปนะครับ แบ่งเวลานะ อ่า เจ็ดโมงบ้าง สิบโมงบ้าง บ่ายสองบ้าง แบ่งเวลาลงคลิป อย่าไปลงติดกันนะครับ วันที่ยี่สิบ วันที่สอง ผมลงเลย ลงคลิปเสร็จปุ๊บ เป็นไงครับ คน คนดูวันละ สองหมื่นห้าพัน รวมเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน ใช่ไหม สามวัน คนกดถูกใจ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ คน มีคอมเมนต์ให้กำลังใจ สามสิบสาม คนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมาก เข้ามาเล่นกันได้แล้วครับเพื่อนๆ จากนั้นพอวันที่ห้าเป็นเอ่อวันวันที่สี่ใช่ไหม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่า วันวันที่สี่ปั๊บ เจ็ดหมื่นแปดพัน วันที่ห้าผมก็ทำคลิปต่อ วันที่หกที่เจ็ดก็ทำคลิปต่อ แล้วพอวันที่ยี่สิบห้าผมทำคลิปเสร็จ รุ่งเช้ามาวันที่แปดสิครับ วันที่แปดมันก็คือวันที่ยี่สิบหกเนาะ วันที่ยี่สิบหกตุลาสองห้าหกสี่ ผมทำอีกคลิปขึ้นมา คนดูเพื่อนๆ แสนสองหมื่นคน มีคนตามแค่ร้อยคน แต่คนดูแสนสองนะ จากนั้นนะครับ วันที่ยี่สิบหกมันคือวันที่แปดที่ผมเล่น TikTok มาเนาะ เสร็จแล้ว วันวันที่แปดคือวันที่ยี่สิบหก แสนสอง วันที่เก้าคือวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นสองแสนเก้า แล้ววันที่สิบอะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันที่สิบคือวันที่ยี่สิบแปดตุลาสองห้าหกสี่ คนดูเนี่ยสามวันสามแสนเจ็ด เนี่ยเห็นไหมครับ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย เค คนก็ตามจากร้อยมาเป็นร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วก็สามร้อยห้าสิบ เนี่ยตามมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคนติดตามเขาก็ไม่ไม่ไม่ห่วงการกดติดตามกัน คนกดถูกใจเขาก็ไม่ห่วงการกดถูกใจ เพื่อนๆเห็นใช่ไหม คนตามหลักร้อยแต่คนดูหลัก สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คนน่ะ ใครก็ตามที่เข้ามาเริ่มเล่น TikTok ผมบอกเลยเปิดการมองเห็นที่สุดแล้ว ให้ความยุติธรรมเท่ากัน ไม่ได้ยึดว่าคนนั้นจะต้องเขาเรียกว่าอะไร ดังมาก่อน หรือว่าจ่ายเงินค่าโฆษณาอะไรเงี้ย ไม่ต้องเสียเงินอะไรเลย TikTok เปิดการมองเห็นที่สุด เพื่อนๆเรามีน้ำใจที่สุดกันทุกคน ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันได้เลยนะครับ มาดูคลิปนี้ครับว่าคนกดถูกใจ เก้าพันแปดร้อยสอง คน คนดู สามแสน กว่าคน ลงคลิปแค่ ห้า วันนะครับ วันแรกแสนสอง วันที่สอง สองแสนเก้า วันที่สาม สามแสนเจ็ด วันที่สี่ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน จบเลยวันที่ห้าก็เลขคงที่ละ คนกดถูกใจ เก้าพันแปดร้อย นะครับ แค่ ห้า วันนะ เดี๋ยวมันจะเขียนในคลิปให้ดู ผมให้ดูไว้
เวลาเราหิวน้ำครับเราก็ทำแบบนี้ครับ เวลาเราหิวน้ำ
นี่แหละครับ สั้นๆแค่นี้เองเห็นไหมครับ ใครก็ตามที่กดถูกใจผม ผมก็กลับไปกดถูกใจเขาเช่นกันนะครับ อ่า บางทีผมจะกดถูกใจ เขากดถูกใจหนึ่ง ผมกดถูกใจคืนให้สองเลยนะครับ
เราก็ทำแบบนี้ครับ
แล้วผมก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ดูคลิปสิ at justin underscore asia แปดแปดแปด นะครับ ชื่อผมกดค้นหาตรงนี้มาเจอช่องผม ช่อง TikTok ผมเลย ห้า วันก่อนเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ พระเจ้าคนดู สามแสนเจ็ด อ่ะ คนตามหลักร้อยอ่ะ ถูกไหมครับ ผมลงคลิปเมื่อห้าวันก่อน คนตามผมแค่หลักร้อยอ่ะร้อยคนเลยอ่ะ ยังไม่เกินร้อยห้าสิบเลย ตามแค่หลักร้อยแต่คนดู สามแสนเจ็ด คนกดถูกใจ เก้าพันแปดร้อยสอง คุณไปหาในแอปไหนได้แบบเนี้ย ฮะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มาเล่น TikTok เนี่ย เพื่อนๆจะยังเล่นแอปไหนอยู่ ผมรู้สึกว่าการเล่นแอป TikTok เนี่ย มันทำให้เราเวลาที่เราเสียไปมันคุ้มค่าเพื่อนๆ แต่ละคนมีน้ำใจให้กัน ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้รู้จักกัน แต่ทุกคนไม่ขี้เหนียวหัวใจ ไม่ขี้เหนียวการกดติดตาม ทุกคนเข้ามากดหัวใจกดติดตามให้กันเป็นว่าเล่นนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นสังคมที่ดี ถ้าเราไปสังคมอื่น ไปกดถูกใจ ไม่มีใครกดถูกใจตอบเราเลย เราไปกดติดตาม ไม่มีใครกดติดตามเราเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสังคม TikTok เนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะ เพื่อนๆจะลืมความเครียดทั้งหมดในชีวิตของเพื่อนๆไปเลยนะครับ เพื่อนๆจะแบบไม่เครียดไม่เบื่อ ชีวิตมันจะไม่เบื่อ มันมันมีมีเพื่อนที่มีความสุขแบบนี้เพื่อนๆ สุดยอดครับ ผมบอกเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมห้าวันน่ะห้าวันที่ผ่านมานี่เอง ถูกใจไปเก้า จริงๆไม่ใช่ห้าวันน่ะ มันต้องสามวันนะสามวัน เก้าพันแปดร้อยสอง คนกดกดหัวใจให้ผม สามวัน อีกสองวันเลขมันคงที่แล้วครับ มันนิ่งแล้ว คอมเมนต์แปด คอมเมนต์ชมให้กำลังใจเนาะ อืม ก็อย่างที่บอกอะครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าอะไร เช็ดเข้เท่เฉย นี่ ขอบคุณครับ อ๋อ บางอันนี้ อันนี้เขาชมเราดีใจเหมือนเทพพิทักษ์ เอ่อ อยากเหมือนแก้วด้วยนะครับ ซาร์ซาร์ห้าห้าห้านะครับ S A R T at S A R T ซาร์ S A R T ซาร์สองรอบ แล้วก็ห้าห้าห้า นี่คนนี้บอกว่าทรงผมโอเคนะครับ ทรงผมโอเคเลย ผมก็บอกขอบคุณครับ นะครับ เหมือนเทพพิทักษ์ ผมก็บอกขอบคุณครับ เช็ดเข้เท่เฉย ผมก็บอกขอบคุณครับ มีคนหัวใจตั้งแปดเนี่ยเห็นไหม แน่ นะครับ มา ออกมา เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆ คนไหนที่เริ่มเล่นบอกไว้เลยนะครับ อย่าไปกังวลนะครับ ว่าคลิปเราจะไม่มีคนดูนะครับ ให้เราทำสามคลิป สามเวลา วันหนึ่งทำสามคลิป สามเวลา วันที่สองทำสองคลิป สองเวลา แล้ววันที่สามทำคลิปเดียว เนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องสาม สาม สามหมดนะ แอป TikTok จะได้เปิดการมองเห็นนะให้กับเราโฟกัสไปที่คลิปคลิปเดียว แต่ครั้งแรกเราต้องเปิดสามก่อน แล้วก็มาสองวันที่สอง สองคลิป วันที่สาม หนึ่งคลิป ไปลองทำดู อ่ะ อันนี้มีกล่องขาเข้านะครับ หน้าหลักสอนไปแล้วเนาะ คือสไลด์ศึกษาความรู้จากเพื่อนๆ TikTok คนอื่น กดค้นพบเพื่อ search หาชื่อ เพื่อนๆพิมพ์ชื่อได้เลย justin underscore asia แปดแปดแปด หรือ at justin dot asia world ดูหน้าหลักก่อนศึกษา ศึกษา เห็นไหมครับ ศึกษา ศึกษา เห็นไหมครับ เนี่ย ศึกษา ศึกษา
ส่วนลดสายการบินที่พักรถเช่า
นะครับ อ่า ค้นพบ อ่า อันนี้เราก็พิมพ์ชื่อไปตรงนี้ได้เลย คอสเพย์ มันก็พิมพ์ชื่อแอดจัสติน ก็จะเข้ามาดูช่องผมได้นะครับ หรือจะพิมพ์คอสเพย์ ก็จะมีช่องคนอื่นมาเยอะแยะเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเพื่อนๆเสร็จแล้ว ก็ให้เพื่อนๆมาที่กล่องขาเข้านะครับ ใครเอ่ย อ่า เขากดถูกใจนะครับ พี่เขากดถูกใจให้ ผมก็กลับไปกดถูกใจพี่เขาง่ายๆเลยนะครับ อ่า อันนี้เข้าไปบ่อยละ กดให้พี่เขาเยอะละ เห็นไหม สีเขียวๆเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เขียวๆก็ซ่อนอยู่ เห็นไหม ตรงข้างบนเนี่ย เขียวๆ เขียวๆ กดให้กัน เห็นไหมครับ กดหัวใจให้กัน พี่เขากดมา ผมกดกลับ กดมากดกลับ อย่างเงี้ยแหละ กดมากดกลับ กดมากดกลับ เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สุดๆแล้วนะครับ TikTok แล้วยังไม่พอที่เป็นข้อความข้อความเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม นี่คือคนที่กดติดตามผม ผมก็เลยกดกลับ มันเลยเป็นคำว่าข้อความ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูตรงสีแดงๆนะ ผมจะเลื่อนให้เพื่อนๆดูตรงสีแดงๆ เนี่ยผมกดตามหมดแล้วเห็นไหม เนี่ยผมกดตามกดตามเนี่ย กดตามกดตามหมดเลยเนี่ย ผมกดติดตามเขาหมดเนี่ย เห็นไหมครับ เยอะขนาดไหน โอ้ ไม่หมดนะครับ คนกดถูกใจเป็น แปดเก้าพัน น่ะ กลับไปกดถูกใจแทบ แทบจะไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย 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 อย่างเงี้ย อันเนี้ย เนี่ย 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 ที่ผมบอกว่ามัน มันเป็นข้อความเพราะว่าอะไร เรากดติดตามกลับแล้วไง อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ดูนะเพื่อนๆ เนี่ยครับ ใครกดถูกใจเราเนี่ยครับ เขากดถูกใจเรานะ เราต้องไล่กลับมากดติดตามเขาได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพื่อนๆ คนกดถูกใจผมต้อง เก้าพัน น่ะ นะ กดถูกใจผม เก้าพัน ผมก็ตามกลับไปกดถูกใจเขา เก้าพัน คน แล้วก็ตามกลับมากดติดตามเขา เก้าพัน คนเช่นกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย โอ้ย กลับ กลับไปกดติดตามสนั่นเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าแบบสนุกมากๆ อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมมาเล่น TikTok กันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
และของรางวัล
นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนบอกแล้วนะครับ คลิปของผมไม่ได้เล่น อ่า ตกแต่งแอปหรืออะไรเลย คลิปของผมนี่ประมาณว่าตัดรายการทีวีที่ผมไปออก Master Key ช่องสามมาแล้วผมเอามาใส่เลยนะครับ เนาะ ผมก็เอามาใส่แล้วก็ใส่เพลงเท่านั้นเองจบเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันสวัสดีครับ